นะครับท่านผู้ชมครับท้าวเวสสุวรรณนั้นว่ากันว่าถ้าหากผู้ใดบูชานะครับก็จะมากด้วยบุญญาบารมี และที่สำคัญที่สุดนะครับที่หลายคนบูชาท้าวเวสสุวรรณเพราะว่ากันว่ากันพูดผีวิญญาณได้เป็นอย่างดีครับเพราะท่านเป็นหัวหน้ายักษ์เป็นหัวหน้าของพูดผีวิญญาณทั้งปวงครับเรียกได้ว่าผีเห็นนี่กระโดดหนีเลยนะฮะวิ่งหนีไม่กล้าเข้าบ้านเลยนะครับดังนั้นจึงมีผู้คนมากมายที่บูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อป้องกันสัมภเวสีป้องกันสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาหาตัวครับและด้วยความที่ท่านมั่งคั่งมากนะครับเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะครับ คุมโลกบาลอยู่ทางทิศเหนือฮะ ว่ากันว่าท่านโอ้โหร่ำรวยมหาศาลเป็นเทพแห่งทรัพย์ บางตำนานก็บอกว่าท่านมีอีกชื่อหนึ่งนะครับนั่นก็คือธนบดีซึ่งแปลว่าโอ้โหเจ้าแห่งทรัพย์ธเนศวรนะฮะแปลว่า